สวัสดีครับย่าดิ
แม่เมื่อคืนสัญญากับยายว่ายังไงลูก สัญญากับยายว่าไงเมื่อคืนเนี้ย
โซดา
สัญญากับยายว่าไง
ไปโรงเรียนใช่ไหมลูก อย่าไปนั่นมันลูก
ครับย่าก่อน
สวัสดีครับก่อน
ก่อนเร็วชื่นใจย่าไหม
ชื่นใจย่าก่อนเร็วๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับลูก
โอ้ยนักเรียนวันเนี้ย
สวัสดีครับหรือยัง อ่ะไปไปลูกไปสวัสดีครับย่าหรือยัง
ครับลูกครับ ไปเรียน
ไปเร็วๆไป ไปไปเร็วๆ สวัสดีครับย่าเร็ว
ผมก็หอมอะไรก็หอมไปหมด
ๆไปไปลูกเร็วเร็วเร็ว
เอาเนาะ
สวัสดีครับย่าด้วย สวัสดีครับ ครับ ไปลูกบ๊ายบาย โอเค
เจอกันนะ เจอกันนะ เจอนะ
ครับลูก
อ่ะไปลูกขึ้นรถครับ
ไม่น่าเชื่อนักเรียนจะตื่นเช้าอ่ะ
ไป